โอเคครับผม ช่างนนท์เจ้าเก่าครับ
โอ้โหไม่ยอมขายครับ
วู้
คนนี้หมดคนนี้หมด ยาถ่ายก็ยาครับ ตับ ผม
โอ้ยเป้เสียดาย
เฮ้ยเมื่อกี้เสียบไม่ได้ ปลั๊กถอดออกแล้วเสียบไม่ได้เลยเดี๋ยวผมไปจัดการ
ไปแต่งไหมครับแต่งไหมนะ
สาย
ไอ้ตี60เหรอพี่
LED ผมเอาไปยัดใส่กับ XT
ไปยัดเอาเข้าเอาครับ
60 ยัดเอาเลยอ่ะ
ยัดเอาเลยครับคือว่ายังเรายังไม่ได้ทำสวิตช์
ยัง ทำไม่เสร็จ
เอาออกมาใหม่เต็มสวยมากครับสวยเหมือนลำของแมนเลย ผมชอบตรงที่ปลายปีกมากแต่ว่าแสงมันอ่อนไปครับ นี่มันของเฮโนนี่สวยเนี่ยไปอยู่ตรงที่ปลายเนี่ยโอ้สวยมากเลย ฟ้าแจ้งมากเลยครับดาวเห็นไกลเลยครับ ยาก
ช่างนนท์นี่บินคล่องแล้วเนาะ
สบายแล้วครับ
ผมยังดูยังงงๆอยู่เลย
คล่องแล้วคล่องแต่วันแรกแล้วผมว่านี่เป็นซุป ติดไฟมาคล่องเลยครับ
แต่ช่างนนท์อาจจะชอบเพราะว่ามันสว่างไง
ใช่ครับ
ตีนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยผมยังงงเลยบิน
คล่องแล้วตีคล่องแล้ว
เองนี่งงมากเลย
เม่นก็คล่องนะดูดีๆได้เม่นคล่องแต่ว่าไม่ลง
เออ บินเองนี่งงมากเลย
ตอนลงเนี่ยไม่คล่อง
พอดูนี่เรายังไม่รู้นะว่าเขา ทิศทางไหนนะ
ต้องได้มาบินเองเลยถึงจะรู้ใช่ไหม
พอบินเองแล้วงงอ่ะ
ตอนแรกเห็นเขาเอ๊ะทำไมเหมือนดูง่ายวะ
เอาไปมาชินเลยครับชินเลยเด้ ชินจนถึงขั้นว่ามันคล่องกว่ากลางวันอีกครับ มองง่ายกว่ากลางวัน
เนาะ มองไกลแล้วมันชัดเนาะ
มองไกลชัดกว่ากลางวันอีกครับต้องได้เปิดไฟบินโอ้โหชัดจากนี้มั้ย
สุดยอด ช่างนนท์สุดยอดมาก
ลากพื้นเลยเมื่อกี้ครับ
แกจะชอบบินวงแคบๆ
หอมลากเลย ไปดูก่อนดูต้องมีใกล้ๆกันก่อนถึงจะเห็นนะ
เมื่อกี้นี่เฟิร์สนี่ผมยังมี rudder ด้วยเลยนะ ลืมไป
เอายังเอามือแตะแล้วได้เพราะว่าไม่มีนะครับยังไม่ใส่
ลืมไป
โอ้โหสวนเลนมาแล้วสวนเลนมาแล้ว
โอ้ย พระเอกพระเอก
โอ้โหสุดยอดครับบินเข้าไปเลย
โอ้ย ทำไมบินได้แบบ
ตับ
มันเบามากนะเนี่ย
ตับ
ตีวงแคบขนาดนี้ ดูดิ นั่นน่ะ
แล้วที่ว่าชนบทแกไปบินอยู่คนเดียวที่นี่ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะไปว่าผี เพราะแกมันลำใหญ่มากนะครับ
เข้าช่างนนท์เลยนะ
ใช่ครับไฟ7 เส้นลงลำเดียวให้หมดเลย
อืม
เอาโหดๆเลยครับเขียวแดง สายเขียวแดง ตายแล้วตายแล้วโอ้โหขึ้นไปแล้วทะยานไปแล้ว ตับ
ว้าว
แป๊กเสียงปีก เสียงปีครับ ดึงเก็บปั๊บโอ้ย
โอ้ ยเต๋
เอามอไซค์ตอนนั้นทำไมเขาไปจอดอยู่ตรงต้นไม้นะเขาไม่ยอมไปดิ
ที่เดิมครับกินเบียร์ครับ
กินเบียร์ดู
กินเบียร์ดูสวยมากครับ
ดูเครื่องบิน
ในบรรยากาศคลาสสิกครับเหมือนอยู่ใน
ผมไม่รู้จะเอาลำไหนเนี่ยจะจับภาพเป็นลำไหนเนี่ย
เอารวมๆเลยครับซูมออกไกลเลยครับถอยออกไกลแล้วปั๊บ
เฮ้ยดังแล้วดังแล้วตี
หนึ่งลำ ลงครับไปเตรียมตัวลงครับตามกันเลยตามกันเลยครับไปตั้งลำลงหัวสนามเลยครับ
ลงตามกันดูซิเก็บภาพแบบลงตามกันนะ
ลงได้เลยสวยครับ ตามกันเลยครับ
ทางไหนมาจากทางไหน
ไปอ่ะ
โอเคโหนดไป
เอาใหม่อีกรอบเอาใหม่อีกรอบ
เอาไหม เตรียมลงตามกันแบบปึ๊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 บเลยนะ
เตรียมตามตีเลย ไล่หลังตีก่อนไล่หลังตีไปก่อนมาเลยครับมาเลยมาเลย
โอเค โอ้ยจับกลุ่มสวยเดี๋ยววันนี้จะลงพร้อมกันนะครับ
สวยโอ้โห
เดี๋ยวจะ landing
จะเอากันตอนลงนี่แหละครับ ไปตามกันไปครับไป
เขียว
ลง
แดงนำเนี่ยเขียวแดงก่อน
เขียวแดงลงเลยครับไปเลยไล่เลย
เขียวแดงลงก่อน ที่เหลือจะลงตามนะครับมาเลย
มาแล้วครับมาให้นั่นตา
อ๋อช่างนนท์มาก่อนเลยนะเนี่ย ดูสิปึ๊บ ปึ๊บ มาแล้วครับอีกสองลำ เดี๋ยว
อีกลำมาแล้วครับอีกลำมาแล้ว
ปึ๊บ
โอ้
สวย
อะไรตกกันหรือเปล่า
นัดกันลงนะ นัดกันลงนัดกันลง
แยกไปเก็บคนละลำ
โอเคครับ